ไปดูจังหวัดสงขลานะคะ ได้เร่งให้ความช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูเกษตรกรที่ประสบภัยน้ำท่วม ตามนโยบายเดินหน้าสงขลาเดินหน้าพัฒนาคาบสมุทรสทิงพระค่ะ
ค่ะ
นายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดสงขลาสภาเกษตรกรประธานผู้แทนกลุ่มเกษตรกรทุกสาขาทั้งพืชประมงปศุสัตว์ในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระนักวิชาการหัวหน้าภาควิชาการที่จัดการเรียนการสอนด้านการเกษตรจากสถาบันการศึกษาทุกแห่งในพื้นที่นะคะรวมถึงปราชญ์เกษตร smart farmer ตัวแทนเกษตรแปลงใหญ่ตัวแทนผู้ร่วมโครงการเกษตรผสมผสานเพื่อหารือสรุปความเสียหายของภาคเกษตรในห้วงที่ผ่านมาด้วยค่ะ โดยได้เร่งรัดการดำเนินการนะคะตามมาตรการเยียวยาชดเชยการทำแผนฟื้นฟูอาชีพด้านการเกษตรหลังน้ำลดการช่วยเหลือเกษตรกรที่มีรายได้น้อยค่ะรวมถึงการสรุปทบทวนบทเรียนในการพัฒนาส่งเสริมด้านการเกษตรหลังเกิดอุทกภัยแล้วก็แนวทางการดำเนินการในระยะต่อไปและการจัดทำแผนพัฒนาด้านการเกษตรเพื่อที่จะบรรจุในแผนพัฒนากลุ่มอำเภอคาบสมุทรสทิงพระระยะสามปีนะคะซึ่งทางจังหวัดค่ะก็ได้ริเริ่มให้จัดทำขึ้นเป็นครั้งแรกแล้วก็เพื่อจะดำเนินงานตามรถแมพในการช่วยเหลือฟื้นฟูเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยภาคใต้เพื่อปรับสภาพพื้นที่การเกษตรแล้วก็การประกอบอาชีพของเกษตรกรรมของพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ประสบภัยให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ สำหรับแผนปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูเกษตรกรหลังน้ำลดนะคะโดยเฉพาะด้านพืชด้านประมงด้านปศุสัตว์ค่ะรวมถึงแผนฟื้นฟูปรับปรุงบำรุงดินด้วยค่ะโดยเฉพาะที่พื้นที่อำเภอระโนดค่ะน้องอิงเพราะว่าจะมีเรื่องของกล้วยหอมทองนะคะซึ่งโดดเด่นมากค่ะแล้วก็ปาล์มน้ำมันข้าวผลไม้อื่นๆซึ่งขณะนี้นะคะทางจังหวัดสงขลาก็ได้ดำเนินการฟื้นฟูในระยะเร่งด่วนด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โดยที่ได้ประเมินความเสียหายความต้องการของเกษตรกรและได้จัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าวตามโครงการทานน้ำใจซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ชาวนาซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัยคนไทยไม่ทิ้งกัน ซึ่งเมล็ดพันธุ์ข้าวกขสี่สิบเอ็ดที่ทางจังหวัดสงขลานะคะ ใช้เงินบริจาคจัดซื้อในวงเงินหนึ่งล้านบาทแรกจะได้เมล็ดพันธุ์จำนวนสี่สิบห้าขออภัยค่ะ หกสิบห้า ตันค่ะ จะส่งมอบให้กับทางจังหวัดสงขลาภายในอาทิตย์หน้า และเมล็ดพันธุ์ข้าวรอบสอง แล้วก็รอบสาม จะตามมาในอาทิตย์ถัดไปนะคะ ในส่วนของการเยียวยาเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย ก็จะได้ครัวเรือนละ สามพัน บาท ในรอบสอง แล้วก็รอบสาม คณะกรรมการระดับจังหวัดจะประชุมพิจารณาตามหลักเกณฑ์ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ทางนี้หน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดสงขลานี่แหละค่ะ ได้กำหนดหน่วยงานบริการเคลื่อนที่แบบครบวงจร ทั้งพืชประมงปศุสัตว์ เพื่อการช่วยเหลือเกษตรกรทุกพื้นที่แบบครอบคลุมแล้วก็ลดการใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางจังหวัดสงขลายังได้อนุมัติวงเงิน หนึ่งล้านเก้าห มื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ส่งเสริมการปลูกพืชระยะสั้นนะคะเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบอุทกภัย โดยใช้งบประมาณแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนของผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ จัดซื้อเมล็ดพันธุ์พืชข้าวโพดหวานฟักทองแตงโม และก็ถั่วเขียวค่ะ ซึ่งนี่นะคะอยู่ในระหว่างการจัดซื้อจัดจ้าง ทั้งนี้นะคะจังหวัดสงขลาได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์คือพันธุ์ข้าวโพดฟักอ่อนละค่ะจำนวน
ค่ะ
ห้าร้อย กิโลกรัมนะคะ แล้วก็พันธุ์ข้าวโพดหวานจำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัมค่ะ จากภาคเอกชน ซึ่งจะนำไปจำหน่ายแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรต่อไปค่ะ